คนแรก คือพ่อกับแม่ พอโตหน่อยก็ส่งเราเข้าไปเรียนแล้วก็มีครูอีก ฉะนั้น เขาบอกว่าคนที่มีความกตัญญูนึกถึงคุณครูครูบาอาจารย์ คุณของพ่อแม่ เจริญทุกคน ฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้าช่วงสู่ความสำราญ อยากจะให้เรากำหนดจิตสักนิดหนึ่ง เพื่อนึกถึงคุณครูของเรานะครับ ทุกคนมีครูใช่ไหมครับ ขอสองนาทีนะฮะ ไม่ไม่ไม่ดังเยอะว่า อ้าวกำหนดจิตกันนิดหนึ่งนึกถึงคุณครูนะฮะนึกถึงหน้าคุณครูเรา เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเพื่อความเป็นมงคลเอ่อ มงคลแก่ชีวิตในเนื่องในวันปีใหม่ของเรา ครับ เออ สิบนิ้วน้อมพนมก้มเกศา กราบเท้าพระครูบาท่านทั้ง หลาย ผู้ประสิทธิ์วิชาศิลปะไทย ทั้งรำร้อง ทำนองให้ สืบทอดเนื้อมา พระคุณครูยากที่จะขนาบ สิทธิ์ได้รับดังสมบัติอันล้ำค่า แสดงถึงความสามารถแห่งปัญญา คุณ ค้นคว้า วิชา ชาญ กลละเม็ดเด็ดพลายให้พร้อมสับ ส่งและรับลีลาให้แตก ชาญ สิทธิรำลึกถึงพระคุณ ครูอาจารย์ ก่อนที่จะเริ่มงานการ แสดง